โอเคครับ นี่จะมา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สตัวนี้นะครับ ก่อนแพ็คจัดส่งให้ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูความเรียบร้อยโดยรอบของเครื่องกันก่อน ตัวนี้จะเป็นสูตรนะครับ เดี๋ยวจะส่งไปกับเครื่องใส่ไปไว้ให้ในหม้อไปประกบคู่กับคลิปเทคนิคการทำได้เลยครับ เดี๋ยวจัดส่งเครื่องเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะ ส่งคลิปให้อีกทีหนึ่งเป็นลิงก์นะครับ ในลิงก์จะมีพวก คลิปวิธีการคั่วแล้วก็คลิปวิธีการดูแลเครื่องทั้งหมด พวกพลาสติกต่างๆพวกนี้ครับ สามารถแกะออกได้หมดเลย ตัวนี้จะแกะออกหรือไม่แกะก็ได้นะครับ ถ้าจะแกะก็คือใช้ คัตเตอร์กรีดบางๆตรงนี้แล้วก็ลอกออกได้เลยครับ จะลอกออกได้เรียบ กระดาษที่หุ้มอะคริลิกอยู่นะครับ แนะนำว่าควรจะต้องแกะก่อนใช้งานนะครับ หน้าหลังแกะออกได้เลยทางร้านบากไว้ให้หมดแล้ว ถ้าใช้งานไปแล้วไม่แกะออกจะทำให้ตัวกระดาษนะครับ แกะออกยากเพราะว่ากาวเขาโดนความร้อนความชื้นจะทำให้กาวเขาแห้งแล้วจะแกะออกยาก แล้วก็ด้านหน้ายังไงเราก็ต้องใช้ในการมองไฟนะครับ โอเค มาดูการทำงานมอเตอร์ครับ มอเตอร์ทำงานได้สองระบบ ไฟบ้าน เสียบโดยตรงได้เลยกับปลั๊กไฟบ้าน ใส่สีดำเส้นนี้ครับ ใส่ outdoor เส้นใหญ่ ส่วนแบตเตอรี่จะมีใส่พ่วงชุดนี้ให้ เวลาใช้งานก็คือเสียบตามสีตามขั้วครับ แดงบวกดำลบ อีกฝั่งหนึ่งมาคีบที่แบตเตอรี่ใช้แบต สิบสอง โวลต์นะครับ แบตลูกเล็กถึงลูกใหญ่ใช้ได้หมด แต่ว่าเน้นว่าห้ามสลับขั้วเด็ดขาด สีแดงคีบขั้วบวก สีดำคีบขั้วลบ ถ้าสลับขั้วแบตเตอรี่เนี่ย ถ้าสลับขั้วจะช็อตทันทีครับ จะไม่เหมือนไฟบ้าน การทำงานสวิตช์จะเป็นสาม step แบบนี้ ตรงกลางคือปิดครับ ถ้าเคาะมาขวามือแบบนี้ อันนี้คือเลือกระบบไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ไฟแสดงสถานะสีขาว mark การกดรอบที่เหมาะสมจุดสีดำตรงนี้ครับ ที่จุดที่หมุน หมุนมาให้ตรงกับจุดสีดำที่ตัวเครื่อง ใบพัดสแตนเลสกวนนิ่งครับ มอเตอร์สามารถปรับกวนเร็วได้ ไฟแสดงสถานะสีขาวนะครับ ตรงกลางคือปิด ถ้าเขามาฝั่งนี้ทำงานด้วยแบตเตอรี่แล้วครับ กรณีถ้าเราไม่ใช้แบตเตอรี่ง่ายๆเลยดู ก็ไม่จำเป็นต้องเสียบ เราก็โยกมาที่ระบบไฟบ้านแค่นั้นครับ ตัวนี้ก็เก็บไว้ สำรองเผื่อฉุกเฉินหรือว่ากรณีไปทำฟู้ดทรัคหรือว่าคั่วนอกสถานที่ที่ไม่มีไฟฟ้า การล้างทำความสะอาดนะครับ ดึงสลักตัวนี้ออก ตัวนี้เห็นไหมดึงออกได้เลยครับ แยกชุดมอเตอร์ออกเช็ดทำความสะอาดธรรมดานะครับ ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้ ชุดนี้ห้ามล้างน้ำเป็นระบบไฟ รับประกันให้หนึ่งปีนะครับ มีปัญหาอะไรแจ้งเข้ามาได้เลยครับ หลังจากที่แยกชุดมอเตอร์ไปแล้ว ทั้งเครื่องเนี่ยยกล้างน้ำได้เลย หม้อก็ยกล้างเหมือนภาชนะปกติทั่วไป สกปรกมากๆก็ใช้ฝอยเหล็กขัดได้เลยครับ ไม่ต้องห่วงสแตนเลสขัดได้ไม่มีปัญหา หัวแก๊สสแตนเลสใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำนะครับ เดี๋ยวในคลิปที่ส่งให้ก็จะมีบอกว่าแรงดันสูงกับแรงดันต่ำต่างกันยังไง เลือกใช้ให้ถูกต้องนะครับ แรงดันสูงห้ามใช้เด็ดขาดนะ เน้นเลยว่าต้องใช้วาล์วแรงดันต่ำเท่านั้น แผ่นปิดหัวเตาแก๊สปิดสนิท ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ หัวแก๊สเมื่อไหร่ที่สกปรก มีคราบเปื้อนควรจะต้องขัดทำความสะอาดนะครับ ถ้ามีคราบสกปรกเยอะจะทำให้ความร้อนตกลงได้ แล้วก็ไฟที่จะไหม้ที่หัวแก๊ส จะทำให้ความร้อนไม่ขึ้นไปที่ก้นหม้อ แล้วก็ถ้าสกปรกแล้วเราฝืนใช้อยู่ จะทำให้คราบฝังแน่นได้ ตัวนี้ขัดได้เลยครับ โดนน้ำได้ไม่มีปัญหา ในคลิปก็มีวิธีการล้างให้ดูครับ
ช่องอากาศ ตัวนี้ต้องเปิดให้สุดก่อนใช้งานก้มลงมาดูนิดนึงครับ เห็นไหมว่าเวลาเราล้างหรือเคลื่อนย้ายมือเราไปโดนได้ ก่อนใช้งานก้มลงมาดูแล้วก็เปิดให้สุดแบบนี้
กดแล้วก็บิดมาทางซ้ายมือครับ ไฟที่ได้จะเป็นสีฟ้าแบบนี้ครับ กรณีที่ช่องอากาศเปิดไม่สุดนะครับ เปลวไฟจะเปลี่ยนสีเลย แล้วเป็นเปลวไฟลอยๆ สังเกตง่ายๆ ก้มลงมาดูแล้วก็ปรับให้ช่องอากาศสุด จะได้เปลวไฟสีฟ้าแบบนี้ ความแรงไฟในการใช้นะครับ ใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อ เน้นเลยว่าทำป๊อปคอร์นใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อครับ ป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้ แต่ถ้าไฟอ่อนไหม้ครับ เน้นเลย โอเคครับ